สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนามหรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์ กันนะครับ อ่ะ วันนี้เป็นคิวของหวยฮานอยเนาะ ฝั่งซ้ายมือคือตารางของหวยฮานอยที่ออกไปแล้วในงวดวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยานะครับ ส่วนฝั่งขวามือผมเปลี่ยนจาก Facebook อ่า เปลี่ยนจาก YouTube มาเป็น Facebook นะ ตัวเลขมันจะได้ใหญ่ๆขึ้น พอดี TikTok โดนแบนนะครับ ก็เลยต้องสลับไปสลับมานะ ก็มาตกที่ Facebook แล้วกันนะ ตัวเลขจะได้ใหญ่ดีนะครับ ก็ฝั่งขวามือคือหวยฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผมได้ทำคลิปล่วงหน้าเอามาลงไว้หนึ่งล่วงหน้าหนึ่งวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก แล้ว เพื่อทำนายผลของวันนี้นะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด
การทำนายผลหวยฮานอยล่วงหน้างวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์ และเราได้ผลลัพธ์ในการ
เราไปที่ตารางสรุปผลกันเลยดีกว่าเนาะ ก็รางวัลที่หนึ่งนะ เรามาดูรางวัลที่หนึ่งก่อน ฝั่งซ้ายมือ นี่เห็นไหมตัวเลขมันใหญ่ดี <laughs> ถ้าใช้ YouTube มันก็จะครึ่งจอนิดเดียวเอง ฝั่งซ้ายมือเรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนเนาะ เลขที่ออกก็คือ หนึ่งห้าเจ็ดสามหก อ่า ตัวเลขที่เราคำนวณไว้มีสองสูตรนะ ทั้งสูตรสีเขียวและสูตรสีฟ้านะ สีเขียวสิบชุด สีฟ้าสิบชุดนะครับ เรามาไล่กันดูทีละชุดเลย ผมเริ่มจากสีเขียวก่อนนะ หนึ่งห้าเจ็ดสามหก อ่า หนึ่งห้าเจ็ดสามหก หนึ่งห้าเจ็ดสามหก รางวัลที่หนึ่ง อืม หนึ่งห้าเจ็ดสามหก อืม สูตรสีเขียวนี่ ไม่น่าจะเข้าแล้วนะครับ ต่อไปลองกระโดดข้ามไปที่ สูตรสีฟ้าดูนะ หนึ่งห้าเจ็ดสามหก โอ้โห ไทยเจ็ดหกออกสามหก สองตัวล่าง ดูสิ อืม ดูสิ เราหกทั้งแถบเลยนะเนี่ย ทั้งสิบชุดเป็นหกหมดเลยอะ แค่ไปขยับตัวเลขหลักสิบหน่อยนี่ เรียบร้อยเลยนะเนี่ย งวดนี้ถูกเลยนะเนี่ย เนี่ย เจ็ดหกออกสามหกเนี่ย หกหกออกสามหก หกหกออกสามหก โอ้โห แล้วหก อืม จริงๆเลยนะ นะ ขอดมยาดมก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูรางวัลพิเศษต่อไปด้วย ขอดมยาดมก่อน ทำไมมันเฉี่ยวไปหลายงวดจังเลย นะ โอเค มาถึงรางวัลพิเศษแล้วนะ รางวัลพิเศษ เรามาดูฝั่งซ้ายมือ รางวัลพิเศษเลขที่ออกก็คือ เก้าสองห้าหนึ่งเก้า เรามาไล่ที่สูตรสีเขียวกันนะ ทีละชุดนะ ทั้งหมดสิบชุด เก้าสองห้าหนึ่งเก้า โอ้ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม สองตัวบนเนี่ย ท้ายสองเก้า ออกหนึ่งเก้า บุญมีแต่กำบังเนี่ยเราเนี่ย ทายสองเก้าออกหนึ่งเก้า เนี่ยหกเก้าเนี่ยอันนี้ก็ผิดไปหลักหนึ่งนะสองตัวบนใช่ไหม เออขอดมยาดมอีกรอบ <laughs> แล้วแล้วท่านผู้ชมดูอะไรนะ เรากระโดดมาที่สูตรสีฟ้านะครับ อ่ะเดี๋ยว ขอดมยาดมก่อน เรา เรามาดูนี่นี่นะ เนี่ยหกเก้าทั้งแถบเนี่ยเห็นไหม เออ อืม โอ้ยวันนี้นะจะบอกว่าไงดีอะ ก็ได้แต่เฉียวอะแต่ไม่ถูกอะ <laughs> ถึงจะทายไม่ถูกแต่ผมก็เชื่อว่า ท่านเซียนหวยหลายๆท่านก็น่าจะถูกนะ ไอ้ตัวเลขแบบนี้นะถ้ามันเฉียวไปเฉียวมานะคุณก็ซื้อกลับไปกลับมาขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วแหละใช่ไหม <laughs> นะครับ เนี่ยเห็นไหมนะสองเก้าออกท้ายสองเก้าออกหนึ่งเก้าอย่างเงี้ย ท้ายหกเก้าเนี่ยท้ายหกเก้าทั้งชุดเลยเนี่ยเห็นไหม เสียดายเสียดายนะครับผมเอาอีกแล้วงวดนี้ก็ถือว่าเราก็เฉียวไปอีกรอบนะ หวังว่างวดหน้าจะถูกนะ เรากลับมาที่โปรแกรมเรากันดีกว่าแล้วก็จะไปทำนายผลล่วงหน้าของหวยฮานอยในงวดวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่ยี่สิบแปดเดือนกันยายนนะผมกดรันโปรแกรม ต่อไปผมกดเลือกเมนูสามกด enter เพื่อทำนายผลหวยฮานอยในงวดถัดไปนะครับ โอเคเราไปที่ตารางสรุปผลกัน มาดูที่ตารางสรุปผลนะเรามาดูที่รางวัลที่หนึ่งก่อนครับ โดยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักสิบชุดครับ และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักสิบชุดเช่นกัน ก็เลือกเอานะชอบสูตรสีเขียวหรือสูตรสีฟ้าคุณก็เลือกเอา ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษนะครับ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวห้าหลักทั้งหมดสิบชุดครับ และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าห้าหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกันครับผม ก็เลือกดูเอานะครับเนี่ยก็เฉียวมาหลายงวดแล้วผมว่าจากสถิติมันเฉียวๆอย่างเงี้ยหลายๆงวดเนี่ย มันก็จะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ถูกสักงวดนะ ในงวดที่ถัดจากงวดที่มันเฉียวนะครับ โอเคครับผมลองไปเลือกกันดูครับผมสวัสดีครับ